สวัสดีค่ะ มาพบกับซิปบอกเล่านะคะ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะทุกท่าน วันนี้เราพามาชมกับ Mitsubishi Triton รถกระบะปี ศูนย์เจ็ด นะคะ สีสวยค่ะคันนี้นะคะ ทรงดีด้วยค่ะทุกท่านมาในราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เป็นรถเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ สี่ ดี ห้าหก Turbo นะคะ เครื่องยนต์ยอดนิยมกันเลยทีเดียวนะคะ ขับขี่สบายใช้งานได้ปกติค่ะ มาพร้อมกับล้อแม็กขอบ สิบแปด ด้วยนะคะ หล่อๆภายในก็สภาพตามนี้เลยค่ะทุกท่าน พวงมาลัยแต่งนะคะ วิทยุ CD ไพโอเนียค่ะ สภาพไม่เคยมีอุบัติเหตุนะคะ รถสวยพร้อมใช้สภาพแบบเดิมๆอยู่นะคะ ของแต่งพอมีค่ะ สภาพดังรูปเลย หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทค่ะ สีสวยๆนะคะ ท่านใดที่กำลังตามหา ไม่ว่าจะไปค้าขายประกอบอาชีพต่างๆ หรือว่าต้องการซื้อไปขนของกลับบ้านในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ คันนี้มาแล้วค่ะทุกท่าน หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ แม็กขอบ สิบแปด นะคะ ภายในสะอาดสภาพเดิมๆแบบพร้อมใช้ สนใจไปดูตัวจริงกันได้ค่ะ ติดต่อผู้ขายตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ รถสภาพพร้อมใช้งานค่ะ อยู่ที่เพชรเกษม แปดสิบเอ็ด บางบอน ห้า นะคะ ติดต่อนัดหมายล่วงหน้าก่อนออกเดินทางค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่านเอง สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ